สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ตามคำเรียกร้องพี่น้อง มีพี่น้องท่านหนึ่งเพิ่นบอกมาว่า อันหาวิธี อยากเบิ่งวิธีแหย่ไข่มดแดง วิธีหาเหยื่อเฮ็ดไอ้หาเหยื่อซิดปลาหมอครับผมซิดปลาเข็ง เพิ่นอยากเบิ่งตั้งแต่แหย่ไข่มดแดงการผสมยางกล้วย แล้วก็ วิธีตกเบิ่งครับผมมื้อนี้ก็เลย มาเฮ็ดตามคำเรียกร้องพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณก่อนครับผมผู้ติดตาม100กว่าคนครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งพี่น้องพามาแหย่ไข่มดแดงเฮ็ดเหยื่อซิดปลาเข็งครับผม อุปกรณ์เราก็มีพี่น้อง มีถังครับถังใบหนึ่ง เสียก แล้วก็แป้งมันครับผม เหตุผลที่ใส่แป้งมันเพราะว่ามันมื่นพี่น้องเวลาไอ้ ไข่มดแดงมันตกลงใส่ถังใส่ถึกแป้ง แม่มันสิไอ้คาบบ่ได้นะพี่น้องมันสิมื่นแม่มันสิคาบขึ้นบ่ได้ครับผม ก็เลยต้องใส่แป้งมันพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งวิธีผูกถังครับผม อันนี้ไม้ครับพี่น้องไม้แหย่ไข่มดแดงนี่ครับ เอาสิมาเบิ่งวิธีผูกถังพี่น้อง เขาจะผูก ให้มันเลย ผูกถังให้มันเลยมา จากไม้แหย่ประมาณคืบหนึ่งครับผม เวลาแหย่มันไข่มันจังบ่ได้หล่นออกของนอกถังหลายครับแต่ว่าถ้าเขา เฮ็ดใส่ยาวโพดพี่น้องเวลาเขาแหย่นี่ไข่มันสิกระจายออกมันสิบ่ค่อยลงถังครับผม ประมาณคืบหนึ่งพี่น้องให้มันยาวประมาณคืบหนึ่ง ประมาณคืบหนึ่ง มันสิได้แหย่ง่ายครับแล้วก็ ไข่มันสิหล่นลงถังพี่น้องหล่นลงถังหลายอยู่ เวลามัดก็ให้ถังมันอยู่กลางๆนะพี่น้องหูอยู่กลางๆถ้ามันเอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนี่มันสิ ไข่มดแดงมันสิบ่เข้าครับผมมันสิเหี่ย นี่พี่น้องประมาณคืบประมาณนี้ครับ ไปเบิ่งวิธีแหย่เลยครับพี่น้องไปครับ อ๋อลืมครับลืม แป้งมันเขาไม่ต้องใส่หลายเลยพี่น้องใส่จัก ถ้าเทียบเป็นซ้อนเนี่ยจะประมาณ 3-4 ซ้อนแล้วครับพี่น้อง ไม่ต้องใส่หลาย นี่ครับพี่น้องตวงใส่ซ้อนเลยก็ได้ครับ ประมาณ 4-5 ซ้อนเลยพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ กำหนดว่าต้อง4 ซ้อนเป๊ะดอกพี่น้อง ก็ใส่พอประมาณแหละครับ เบิ่งว่ามันหลายหรือบ่หลายพี่น้องถ้าใส่หลายไปมันก็เปลืองซื่อๆครับ ใส่บ่ให้แม่มันเกาะนะครับ เกาะคาบไข่ขึ้นไป ส่ำนี้พี่น้องส่ำนี้ก็ได้ครับ ไปเบิ่งวิธีแย่เลยครับผม ไปพี่น้องไป โอ้ย ก็มีบ่หลายปานใด เปลี่ยนที่ดีกว่า โอ้บ่ไหวพี่น้องมดกัด พอแล้วครับพี่น้อง ไปใส่ยางกล้วยครับบัดนี้ พอแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง เขาได้มาแล้วก็ เขาก็ถิ่มมันจะเข้ากันครับ แม่มันจะขึ้นมาเกาะข้างถังสิ มันจะคาบบ่ค่อยได้ดอกไข่ เห็นบ่พี่น้อง ไข่มันจะกองอยู่ข้างล่าง เขาเอาแม่มันออกเลยก็ได้ครับ หรือว่าถิ่มมันจะเข้าก็ได้ แม่มันจะมาเกาะข้างๆถัง เขาก็ลูบออกพี่น้อง แต่ตอนนี้สิเอาออกเลยครับ เพราะว่าขี้คร้านถ่าพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ ได้มาแล้วเขาก็ นี่ครับ เขาได้มาแล้ว ได้มาแล้วเขาก็สิมาร่อนเอาแป้งออกครับผม เพื่อที่ว่าสิบ่ให้ เวลาเขาใส่ยางกล้วย บ่ให้ยางกล้วยมันติดแป้งหลายกว่าติดไข่มดแดงพี่น้อง ถ้าบ่เอาแป้งออก มันจะติดแต่ยางกล้วยครับ มันจะเป็นก้อน มันจะบ่ติดไข่มดแดง แล้วไข่มดแดงมันสิบ่เหนียวครับผม มาเบิ่งวิธีเลยพี่น้อง ใส่ผ้าด่างเขียวครับนี่ ผ้าด่างเขียว ตาถี่ๆก็ได้พี่น้อง อันนี้มันจะห่างไปหน่อยนึง ผ้าเขียวก็ได้ครับ เอาใส่ทีละหยุมไปหน่อยก็ได้พี่น้อง บ่ต้องใส่หลาย นี่ครับ เอาใส่ผ้าเขียวสิ แล้วก็เขย่า เขย่าแป้งออกพี่น้อง นี่ครับ เขย่าออกเลย อันนี้มันตาห่างกว่าพี่น้อง เปลี่ยนดีกว่าครับ อันนี้มันห่างโพด ไข่มันหลุดลงข้างล่าง เอาผ้าด่างเขียวเนี่ยครับ เมื่อกี้เห็นผ้าอ้วนนะ มันห่างโพดพี่น้อง เอานี่ครับ มันจังถี่ ไข่มันยังบ่หล่นลงข้างล่าง เทใส่เลยพี่น้อง เทเบิดเลยครับ นี่ ผมต้องคนนะเขย่าเขย่าพอครับ นี่พี่น้องเขย่า เขย่าให้แป้งฝัดจังหน่อยก็ได้ให้แป้งไหลลงล่างครับ ถ้าเอาแป้งออกมันจี ยางกล้วยมันจะบ่ติดกับไข่ครับมันติดตามแป้ง เวลาไปลงน้ำพี่น้องมันสิละลายเร็ว มันจะเปื่อยเร็วครับผม เขาก็เลยต้องมากรองเอาแป้งออกพี่น้อง โอเคครับทำนี่กับพ่อเราพี่น้องเนี่ย นะครับแป้งที่เขาเขย่าออกส่วนเขาก็ถิ่มไปหลด นะครับที่เขาได้ เดี๋ยวเขาสิไปผสมยางกล้วยอีกพี่น้อง ได้แล้วครับนี่ ไปเบิ่งวิธีผสมยางกล้วยเลยครับ พี่น้องครับนี่ไข่มดแดงที่แย่เมื่อเช้า ร่อนแป้งเรียบร้อยครับ กำลังสิมาใส่ยางกล้วยฝนตกพอดีพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้ใส่ครับก็เลยมาใส่ตอนบ่ายฝนหยุดพอดีพี่น้อง ไปเบิ่งเลยครับว่าเขาใส่จังไดพี่น้อง ยางเขาสิเอายางกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องเพราะว่าถ้าเป็นยางกล้วยอื่นยางกล้วยหอมยางกล้วยไข่ยังมันบ่เหนียวครับต้องเอายางกล้วยน้ำว้าพี่น้อง ต้นก็อยู่ข้างหลังเลยพี่น้อง อยู่ข้างหลังครับ ไปครับพี่น้องไป เลือกกล้วยบ่ต้องแก่เด้อพี่น้องเอากล้วยอ่อนๆจักหน่อยครับเพราะว่า กล้วยแก่มันบ่ค่อยมียางครับต้องเอากล้วยอ่อนจักหน่อยพี่น้อง พี่น้องครับมันเขาได้มาแล้วเขาก็ ตัดมองตูดมันพี่น้องจักหน่อยบ่ต้องตัดหลายครับ ประมาณนี้ครับ นี่พี่น้องยางมันออกแล้ว มันก็บีบใส่เลยครับ นี่ บ่ต้องเลือกหน่วยแก่นะพี่น้องเลือกหน่วยอ่อนๆยางมันตั้งหลายครับ บีบใส่พี่น้อง แต่ว่ามันสิเปลืองจักหน่อยนะครับเปลืองกล้วย <laughs> เปลืองกล้วยจักหน่อยพี่น้อง หัวปีก็ใช้ได้ครับผม ปาดตรงปลายปีพี่น้องแล้วก็ให้มันหยดลง ถ้าบ่ปาดตูดไอ้หน่วยกล้วยบีบแล้วก็ ปาดหน่วยมัน ใส่เลยก็ได้พี่น้องแล้วก็จังคุกคุกคุกเอาครับผม อีกแบบหนึ่งเขาฝานใส่เลยครับพี่น้องฝานแบบนี้เลยครับ นี่พี่น้องฝานตอนแบบนี้ใส่เลยครับแบบนี้ก็ได้ เอาคลุกกับไข่มดแดงจังเก็บออกทีหลังพี่น้อง แบบนี้ครับผม พี่น้อง เขาก็คลุกบัดนี้คลุก ให้มันเข้ากับ ไข่มดแดงครับผม คลุกจักหน่อยพี่น้องคลุกจักประมาณนาทีหนึ่ง ให้ยางกล้วยมันติดกับไข่มดแดงครับ ใส่ยางกล้วยก็ใส่ให้รู้สึกว่ามันเหนียวพี่น้อง นี่ครับ เห็นปั้นเป็นก้อนได้พี่น้อง บ่แบบบ่ต้องบีบแห้งครับผม เนี่ยเป็นก้อนได้ ทำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง เพราะเขาคลุกแล้วเขาเก็บออกพี่น้องเก็บเอา กล้วยที่เขาฝานออกครับผม นี่ครับพี่น้องเขาคลุกแล้วเขาก็เก็บเอาตะไคร้มัน กล้วยเขาก็เอาทิ่มครับ ไข่มดแดงนี่เขาจะใส่ไข่มดแดงไข่น้อยนะพี่น้อง ไข่น้อยมันครับไข่ใหญ่ก็ใส่ได้บ่ใส่ได้ครับผมแต่ว่า เอามากินดีกว่าครับเอามาก้อยดีกว่าเสียดาย ใส่ได้คือกันครับพี่น้องแต่ว่า ตอนเขาผสมยางกล้วยนี่ ไข่ใหญ่มันมีน้ำแป้งในตัวไข่มันหลายครับผม เวลาเขาคลุกๆไปเนี่ยน้ำมันแตกออกมาแล้วมันสิบ่ค่อยเหนียวบ่ค่อยติดครับผม เราก็เลยต้องใส่ไข่น้อยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เขาผสมยางกล้วยเสร็จแล้วครับมันจะได้เป็นก้อนแบบนี้ เหนียวเหนียวประมาณพอประมาณพี่น้อง ใส่ให้รู้สึกว่ามันเหนียวเหนียวจักหน่อยครับ แล้วเวลาเขาใส่เขาจังไปบีบ บีบประมาณนี้พี่น้องบ่หลายนิดหน่อยบีบก็บีบใส่เบ็ดครับผม เดี๋ยวบ่าวตีสิบีสิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันครึมๆไหมครับฝนคือสิตกเนี่ย ปลาเข็งมันมัก มันกินเบ็ดตอนแดดออกครับพี่น้อง มักแดดเนาะ เวลาฝนครึ้มๆ ฝนตกนี่ปลามันบ่ค่อยกินเบ็ดนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันสิไปเล่นน้ำนะพี่น้อง ก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าแดดออก เดี๋ยวสิไปซิดให้พี่น้องเบิ่งครับผม แต่ตอนนี้คือสิบ่ทันได้ไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจักคราวนะครับ เดี๋ยวแดดออกจักหน่อยจั่งสิไปซิดให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับผม